คนที่มาส่วนใหญ่ไม่เล่นการพนัน ไม่รู้ไม่ใช่ส่วนใหญ่นะ คือ มันมีคาสิโนอ่ะ แล้วคนก็มาหวังที่เล่นคาสิโนก็มีเยอะ สำหรับผมที่มามองในมุมของ นักท่องเที่ยว อยากจะ ดูวิถีชีวิตแต่ละที่เนี่ย มันก็ได้ระดับหนึ่งมันไม่ ไม่ใช่สไตล์ที่เราต้องการ นะ กินข้าวแบบชาวบ้านอะไรเงี้ยมันไม่เป็นอย่างนั้นนี่กะเพราคำนี้ อืมอร่อย เวลาเราขายกะเพรานะ ไปไหนเราก็อยากจะลองชิมกะเพราดูว่าแต่ที่เป็นยังไงบ้าง ตอนนี้มันเพิ่งห้าโมงครึ่งเอง ผมจะทำอะไรต่อดีเนี่ย